안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาอัปเดตกันกับเรื่องราวของ BABYMONSTER และ tripleS ที่มีโมเมนต์ด้วยกันหลังจากที่ tripleS เนี่ยพากันทั้งแก๊งเลยนะครับไปออกรายการวิทยุ Idol Radio และก็มีเต้นเพลงของทั้งรุ่นพี่แล้วก็รุ่นเพื่อนร่วมเจนด้วยหนึ่งในนั้นคือเพลงของ BABYMONSTER DRIP ที่ tripleS เนี่ยได้ร้องได้เต้นกันเล่นๆนะครับในรายการ และแฟนๆเนี่ยเขาก็ฟินโมเมนต์กันว่าเด็กๆ ไม่ว่าจะเป็น BABYMONSTER หรือว่า tripleS เนี่ยยังไม่มีโอกาสได้เจอกันจริงๆ จังๆ เลยสักที แต่มีโมเมนต์แบบนี้มาเสิร์ฟ แฟนๆ ก็แบบฟินใจนะครับที่ได้เห็น tripleS เต้นเพลง Drip ของ BABYMONSTER ซึ่งการที่จะมาร่วม Challenge กันเนี่ยถือว่ายากมากๆเลย ต่อให้จะ comeback ตรงกันชนกันก็ตาม แต่ว่าพอได้เห็นโมเมนต์แบบนี้เนี่ยมันอย่างน้อยก็รู้สึกแบบได้เห็นการที่เด็กๆ เขาเต้นเพลงกัน มันก็ทำให้รู้ว่าโอเคเขายังรับรู้ถึงเพลง เขายังแบบเต้นเพลงแบบนี้ได้ ถ้าหากว่าในโอกาสหน้าได้เห็นโมเมนต์ member ของ tripleS หรือว่า BABYMONSTER เนี่ยได้เจอกันได้เต้นด้วยกัน มันก็จะเป็นอะไรที่ดีต่อใจแฟนคลับที่ชอบหรือว่าคอยเชียร์ทั้งสองวงมากๆเลย และในครั้งนี้นะครับ tripleS เนี่ยก็ส่งตัวแทนมาเต้นเพลง Drip เอาแบบว่าให้มันเป๊ะกันไปเลยทั้งท่าเต้นแล้วก็มีแบบร้องด้วย ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ร้องออกมาจริง ๆ จังๆ ก็ตาม เป็น Drip ในอีกเวอร์ชันหนึ่งของ tripleS ที่ต่างไปจากสไตล์ของ BABYMONSTER ความน่ารักนี้ของโมเมนต์ทั้งสองวงที่เกิดขึ้น แม้จะยังไม่ได้เคยเจอกันแบบจริงจัง หรือว่าเคยเต้นเคยทำ challenge ด้วยกันเลยก็ตาม คาดหวังว่าในวันข้างหน้านะครับ ทั้งสองวงจะมีโมเมนต์ได้เจอกันบ้าง ไม่ว่าจะเป็น tripleS แบบทั้งวง เจอกับเบมอนหรือว่าจะเป็น tripleS Unit ต่างๆ ได้เจอกับเบมอนก็ขอให้ได้มี challenge ด้วยกันสักหนึ่งแมตช์อย่างน้อยความเพื่อนร่วมเจนนั่นเองนะครับแฟนๆที่ชอบทั้งสองวงเนี่ยเขาก็ฟินกันอยู่ในตอนนี้ใครที่ได้เห็นแล้วเป็นยังไงบ้างคอมเมนต์กันมานะครับและเดี๋ยวเนี่ยเบมอนเขาจะมีเดินทางไปที่ฮ่องกงกันด้วย และในตอนนี้สื่อที่เกาเนี่ยก็ไปรอไลฟ์กันเพียบเลย มารอดู Airport Look ของ BABYMONSTER กันดีกว่าว่าในวันนี้นั้นจะจึ้งขนาดไหนเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ